สลามอะลัยกุมครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับกลุ่มยามูแฟมิลี่นะครับ เป็นการซ้อมปั่น audax ระยะทางประมาณ 135 กิโลโดยประมาณนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักระหว่างทางนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะลำไพร นะครับลำไพรนะฮะ มินิมาร์ทลำไพรนะครับ หัวเรือใหญ่กิจกรรมในวันนี้เบซุป เป็นยังไงบ้างครับ ฮะตาโกว้าว ฝากอะไรถึงคนที่ไม่มาเบกี เบกีเบจี
Baju paham baju aduh.
ฮะ
Baju paham.
เบจีบาฮง อะไรนะ นั่นคือท่าของใครครับท่าของใครเบโซนะเบโซนะ เช็คบิลเช็คบิลนะฮะไปตีความหมายเอาเองนะครับวันนี้เบสมานกุจิก็มานะครับ เบนนานก็มานะครับ เอานะเบนนางยุปโป ใส่ไม่อุลดอ น้องดุน ชิวๆไหมวันนี้
สบายครับ
บายครับ
สบายมากเลย
200ยังไปได้เลย
ยายพูดกับกล้อง
เอเรหาตึงเลย หาตึง
แบมาอยู่ไหนครับแบมา
ใครนะ
แบมาอยู่ไหนครับ
แบมาอยู่ไหน นะครับก็แบจ้ายังมาแบจ้าฝากอะไรถึงคนที่ไม่มาหน่อยวันนี้
โอ้เสียใจที่ไม่ได้มาวันนี้
แล้วแบจ้าคิดถูกคิดผิดที่มาวันนี้
คิดถูกแล้วแหละที่มาไม่งั้นมาไม่ถึงนี่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนะครับติดตามชมกันต่อไป
<laughs>